สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ ทันทีที่เกิดมาลืมตาดูโลก เราก็ต้องผจญภัยกับภัยต่างๆนานา ที่พร้อมจะเอาให้ถึงตายอยู่ทุกวินาที เหมือนว่ายน้ำท่ามกลางความมืดอยู่กลางทะเล มหาโหด ภัยทั้งหลายเหล่านี้แบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ภัยภายใน พอเกิดมาเราก็มีภัยชนิดนี้ มาคอยดักรุม ล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ข้างหลังคือ ชาติภัย ภัยจากการเกิด ข้างขวาคือชราภัย ภัยจากความแก่ ข้างซ้ายคือพยาธิภัย ภัยจากความเจ็บและข้างหน้าคือมรณะภัย ภัยจากความตาย ภัยเหล่านี้รุมล้อมเราทั้งซ้ายขวา หน้าหลังอยู่ทุกด้านเลยทีเดียว ใครๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ สอง ภัยภายนอก มีอยู่นับไม่ถ้วนเช่น ภัยจากคนเช่น ผัวร้ายเมียเลว ลูกชั่ว เพื่อนที่ไม่ดี คนพาล คนเกเรนับไม่ถ้วน ภัยจากธรรมชาติเช่น น้ำท่วมแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ฟ้าผ่า ภัยจากบาปกรรมตามทัน ถูกล้างผลาญทุกรูปแบบ เคยเบียดเบียนสัตว์ ก็ทำให้ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย พิการ เคยโกหกไว้มาก ก็ทำให้ความจำเลอะเลือน ไปลักขโมยโกงเขา เขาจับได้ถูกขัง ถูกลงโทษก็สารพัด ทำไมเราจึงต้องพบภัยเหล่านี้ การที่เราต้องตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของภัยทั้งหลาย ดิ้นกันไม่หลุด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด ก็ยังต้องรับทุกข์รับภัยกันอยู่ไม่รู้กี่แสนกี่ล้าน ชาติมาแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะถูกผูกด้วย โยคะแปลว่า เครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ มีอยู่สี่ประการได้แก่ หนึ่ง กามโยคะคือความยินดีพอใจในกามคุณ อยากฟังเพลงเพราะๆ อยากกินอาหารอร่อย ได้สวมเสื้อสวยๆ นุ่มนวลสวมสบาย อยากเห็นรูปสวยๆ ได้สัมผัสที่นุ่มนวล ได้แฟนสวยๆหล่อๆ มีสมบัติเยอะๆ ความใคร่ทั้งหลายเหล่านี้เป็นเหมือนเชือกเกลียวแรกที่ผูกมัดตัวเราไว้ สอง ภวโยคะ คือความยินดีพอใจในรูปฌานและอรูปฌาน คนที่พ้นเชือกเกลียวแรก พ้นกามโยคะมาได้ ก็มาเจอเชือกเกลียวที่สองนี้ คือเมื่อได้เจอความสุขจากการที่ใจเริ่มสงบ ทำสมาธิจนได้รูปฌานหรืออรูปฌาน ก็พอใจยินดีติดอยู่ในความสุขจากอารมณ์ของฌาน ตายไปก็ไปเกิดเป็นรูปภพหรืออรูปภพ ซึ่งก็ยังไม่พ้นภัย หมดบุญก็ต้องลงมาเกิด เจอภัยกันอีก นี่เป็นเหมือนเชือกเกลียวที่สอง สาม ทิฏฐิโยคะคือ ความยึดถือความเห็นที่ผิดๆของตนเอง เช่น เห็นว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณต่อตนบ้าง เห็นว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีจริงบ้าง เห็นว่าตนเองจะพ้นทุกข์ได้ด้วยการบวงสรวงอ้อนวอนบ้าง ใจยังมืดอยู่ ยังไปหลงยึดความเห็นผิดๆอยู่ สิ่งนี้เลยเป็นเหมือนเชือกเกลียวที่สาม สี่ อวิชชาโยคะคือ ความไม่รู้แจ้งในพระสัทธรรม ความสว่างของใจยังไม่พอ ยังไม่เห็นอริยสัจสี่ ไม่เห็นทางพ้นทุกข์พ้นภัย นี่ก็เป็นเหมือนเชือกเกลียวที่สี่ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นเหมือนเชือกสี่เกลียว ที่ผูกมัดตัวเราไว้กับภพ ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร โดยไม่รู้จบสิ้น ทำให้ต้องมาพบกับภัยทั้งหลาย ดิ้นกันไม่หลุดทีเดียว จิตเกษมคืออะไร เกษมแปลว่าปลอดภัย พ้นภัย สิ้นกิเลสมีความสุข จิตเกษมจึงหมายถึง สภาพจิตที่หมดกิเลสแล้ว โยคะ เครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ เครื่องทั้งสี่เกลียว ได้ถูกฟันขาดสะบั้นโดยสิ้นเชิง จิตเป็นอิสระเสรี ทำให้คล่องตัวไม่ติดขัด ไม่อึดอัดอีกต่อไป ไม่มีภัยใดๆมาบีบคั้นได้อีก จึงมีความสุขอย่างแท้จริง พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่จะมีจิตเกษมได้อย่างแท้จริง คือผู้ที่ไม่มีใจจรดนิ่งแช่อิ่ม อยู่ในนิพพานตลอดเวลา ซึ่งก็ได้แก่พระอรหันต์นั่นเอง จิตของพระอรหันต์นั้น นอกจากจะหมดกิเลสแล้ว ก็ยังทำให้มีความรู้ความสามารถพิเศษอีกหลายประการเช่น อภิญญาหก อภิญญาหกคือ ความรู้อันยิ่งยวด เหนือความรู้จากการตรวจตรอง ด้วยหลักเหตุผลธรรมดาได้แก่ หนึ่ง อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้เช่น เหาะเหินเดินอากาศ แปลงกายเป็นสิ่งต่างๆ ย่อขยายตัวได้ หายตัวได้เป็นต้น สอง ทิพยโสตคือ มีหูทิพย์ สาม เจโตปริยญาณ รู้วาระจิตคนอื่น รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร สี่ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ ห้า จุตูปปาตญาณ ทิพยจักษุ มีตาทิพย์ และหก อาสวัคยญาณ ทำกิเลสให้สิ้นไปได้ ในอภิญญาหกนี้ ห้าข้อแรกเป็นโลกิยะอภิญญา ข้อที่หกเป็นโลกุตละอภิญญา คุณวิเศษเหล่านี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงด้วยการบอกเล่าหรือสั่งสอนกัน ผู้ปฏิบัติธรรมถึงขั้นนั้นๆแล้ว จึงจะประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง พระอรหันต์บางรูปได้คุณสมบัติหมดกิเลส ได้วิชาสาม แต่ไม่ได้อภิญญาหก เนื่องจากแม้จะฝึกฝนตนเอง ข้ามภพข้ามชาติมาพอสมควร แต่ไม่ได้ทำอย่างอุกฤษ หรือไม่ได้ทำถึงขั้นสูงสุด จึงเพียงแต่หมดกิเลส อย่างไรก็ตาม พระอรหันต์ทุกรูปจะต้องได้วิชาสาม วิชาสาม คือความรู้แจ้งความรู้พิเศษ อันลึกซึ้งด้วยปัญญาได้แก่ ญาณ หรือความหยั่งรู้ความพิเศษ เป็นปัญญาอันเกิดจากการทำสมาธิ ภาวะที่เรียกว่า ภาวะปัญญา ซึ่งเป็นปัญญาขั้นสูงสุด จะเข้าถึงธรรมะหลุดพ้น บรรลุหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ ต้องเข้าถึงด้วยภาวนามยปัญญานี้เท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสละชีวิต ปฏิบัติธรรมจนได้ ภาวนามยปัญญา บรรลุวิชาสามนี้ ในวันตรัสรู้ธรรมวิชาสาม มีดังนี้ ซึ่งเกิดจากการทำสมาธิ สุดยอด เข้าถึงธรรมกายคือ หนึ่ง บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือ ระลึกชาติตัวเองได้ สอง จุตูปปาตญาณ คือ ตาทิพย์ ระลึกชาติคนอื่นได้ สาม อาสวัคยญาณ คือ ความรู้ที่ทำให้หมดกิเลส ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลายนั้น บางรูปมีญาณแก่กล้าขึ้นไปอีก คือ บางรูปได้พิญญาหก บางรูปได้วิชาแปด บางรูปได้ปฏิสัมภิทาสี่ วิชาแปด คือ ความรู้แจ้ง คือความรู้พิเศษแปดอย่าง คือ หนึ่ง วิปัสสนาญาณ ปัญญาที่พิจารณาเห็นสังขารโดยไตรลักษณ์ สอง มโนมยิทธิ ฤทธิ์สำเร็จด้วยใจ ฤทธิ์ทางใจ สาม อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้เช่น เหาะเหินเดินอากาศ แปลงกายเป็นสิ่งต่างๆ ย่อขยายตัวได้ หายตัวได้เป็นต้น สี่ ทิพยโสตมีหูทิพย์ ห้า เจโตปริยญาณ รู้วาระจิตคนอื่น รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร หก ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ เจ็ด ทิพจักษุมีตาทิพย์ แปด อาสวัคยญาณ ความรู้ที่ทำกิเลสให้สิ้นไปได้ ปฏิสัมภิทาญาณสี่ ปฏิสัมภิทาญาณสี่คือ ความสามารถพิเศษในการสั่งสอนคนอื่น ได้แก่ หนึ่ง อัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอรรถ เห็นข้อธรรมใดก็สามารถอธิบายความออกไปได้โดยพิสดาร สอง ธรรมาปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม สามารถสรุปข้อความได้อย่างกระชับ เก็บความสำคัญได้หมด สาม นิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในนิรุตติคือ แตกฉานเรื่องภาษาทุกภาษา ทั้งภาษาของมนุษย์และสัตว์ สามารถเข้าใจได้ สี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ มีไหวพริบปฏิภาณดี สามารถอธิบายแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดี ตอบคำถามได้แจ่มแจ้ง คุณผู้ฟังทุกท่านคะ การปฏิบัติธรรมมีอานิสงส์มากมายถึงปานนี้ เราทุกคนจึงควรตั้งใจฝึกฝนตนเอง ตามมงคลต่างๆ ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ทำอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่ช้าเราก็จะเป็นผู้รู้จริง ทำได้จริงผู้หนึ่ง มีจิตเกษมปลอดภัยจากภัยต่างๆ และมีความรู้พิเศษสุดยอด ตามเยี่ยงอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราพระอรหันตสาวกทั้งหลายได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ จากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะเริ่มต้นอย่างไร ให้เราได้มีโอกาสได้เจาะเข้าไปในแกนกลางของดวงจิตและวิญญาณเรา ก็ขึ้นอยู่กับความเพียร ความพยายาม และก็ความตั้งใจของทุกท่านแล้วล่ะค่ะ ฟังมาถึงคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการกดแชร์และการกดติดตามออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ กรุณาใส่หมายเลข สองสี่ห้า แล้วตามด้วยขอบคุณกันดีกว่าค่ะ ครูจะผลิตคลิปดีทุกท่าน มีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น และขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกคลิปวิดีโอทุกเสียงและทุกไลฟ์ที่ครูได้มีโอกาสได้บันทึกไว้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีจิตใจเกษม พร้อมสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ และมีจิตใจเป็นกลาง พร้อมสู่การเรียนรู้ในทุกศาสตร์ศิลป์ได้อย่างมีศิลปะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ